สวัสดีครับผมเป็นรถสร้างนะครับผม วันนี้มา ชมชุด เฟืองท้ายนะครับ อันนี้เป็นเฟืองท้ายอิสระนะครับผม ยังไม่ได้ใส่ปีกนกนะครับ ปีกนกชุดหลักผมสร้างเองนะครับผมสร้างขึ้นใหม่นะครับ มาดูชุดนี้กันนะครับ เนื่องด้วยนะครับผมสเตอร์เครื่องมันอยู่ริมนะครับอยู่ข้างนะครับผมแล้วก็ตัวนี้สเตอร์ ชุด เพลาอิสระตัวนี้ครับผมมัน จะอยู่ค่อนข้างจะเกือบกลางนะครับผม แล้วเวลาเราโยงโซ่มันโยงมาไม่ตรงกันนะครับผม ผมไม่อยากตัดเพลานะครับผมอยากให้เพลาล้อสองฝั่งมันเท่ากันนะครับก็ต้องเลย สร้างชุดนี้ขึ้นมาใหม่ครับผม สร้างชุดนี้ขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เป็นร่องนะครับผมเป็นร่องสไลด์นะครับสองฝั่งนะครับผม จะมีตัวบนอีกตัวนะครับผมแบบนี้ชุดหนึ่งนะครับ ชุดล่างก็สไลด์ได้นะครับ เห็นว่าชุดล่างก็จะสไลด์ได้นะครับสามารถตั้งโซ่ได้นะครับ นี่ผมลองตั้งให้ตึงนะครับผม ถ้าเกิดให้หย่อนปุ๊บตัวนี้ก็ เราก็คลายน็อตตัวนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้4ตัวนะครับทั้งหมด4ตัวแล้วก็ดึงกลับหลังมานะครับผมโซ่ก็จะหย่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับ ตัวหน้าก็เหมือนกันครับผมถ้าเกิดดึงกลับมาก็น่าจะตึงนะครับแต่ตอนนี้สเตอร์มันยังใส่ไม่ได้ครับผมลองเอามาเทียบดูเฉยๆนะครับสเตอร์ก็ต้องเป็นงานที่ว่ากลึงใหม่นะครับผม กัดสเตอร์ใหม่นะครับ ว่าตัวนี้ผมต้องการให้มันเล็กครับผม เล็กเท่าที่จะเล็กได้นะครับผมใช้ประมาณ25ฟันนะครับ ตัวนี้เป็นสเตอร์428 25ฟันต้องสร้างสเตอร์ใหม่ให้เป็น520นะครับเป็น25ฟันนะครับผม แล้วก็ ใส่หน้าแป้นอย่างนี้นะครับ ใส่หน้าแป้น มันก็จะเข้ากับเพลานี้ได้แล้วก็หน้าแป้นตัวนี้ก็เป็นงานกลึงใหม่ ก็ใช้กับตัวไลฟานได้นะครับ สองชุดนี้คือจะสามารถสไลด์เข้าออกได้หมดนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ น่าจะเป็นเกี่ยวกับปีกนกแล้วครับผม ต่อไปก็จะเป็นงานสร้างปีกนกนะครับแต่ว่าน่าจะต้องรอ ชุดสเตอร์ให้ลงตัวก่อนนะครับผมก่อนที่จะ ใส่ปีกนกนะครับ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรื่องเพลาหลังอิสระเดี๋ยวจะมา คุยกันอีกทีนะครับผมตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนที่ทดลองเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาคุยอีกทีนะครับส่วนใหญ่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ จะมีแป๊บโค้งขึ้นไปนะครับ ไปที่พนักพิงนะครับ แบบเป็น roll bar หลังอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ต้องปล่อยยาวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องมา ตัดนะครับ แล้วก็ เป็นแป๊บขวางตัวนี้นะครับ ขวางตัวนี้แล้วก็อีกตัวนี้ก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ที่ปล่อยยาวไว้ก่อน เพราะว่าตำแหน่งมันยังไม่ชัดเจนนะครับ ก็เลยต้องแพ็คไว้ก่อน เผื่อแก้ไขนะครับ ตัวนี้เป็นคันแรกนะครับสำหรับ 150 cc นะครับผมเป็นเฟืองท้ายอิสระตัวนี้นะครับ ก็โดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม อาจจะมีแบบขยับเชื่อมแกะนิดนิดนิดหน่อยๆครับผมเพราะว่าตำแหน่งมันยังไม่เป๊ะนะครับ เราต้องหา จุด mark จุดยึดไปเรื่อยนะครับ ต้องลองนะครับ มันไม่มีอะไรที่ว่าจะสำเร็จภายในครั้งเดียวนะครับผม ครั้งที่2ก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ถ้าเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องตัวอื่นก็มีปัญหาแค่ หุ่นยึดเครื่องเท่านั้นนะครับผม ก็แก้ไขแค่หุ่นยึดเครื่อง ชุดหลังก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นเพลาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดของต่างชาติถ้าเกิดเขาสร้างขึ้นใหม่ปุ๊บเขาจะเอาสเตอร์ไว้ริมเลย มันก็คือมันก็โยงจากตัวนู้นตัวแรกสเตอร์เครื่องลงมาที่สเตอร์เพลาจบนะครับ แต่ตัวนี้มัน เราไม่ได้กลึงเองนะครับ เราซื้อสำเร็จมาแล้วเราก็ต้องมาหา วิธีการแปลงให้มันใส่ได้นะครับผม ก็ลองดูนะครับผมว่าจะ ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ให้ดู ส่วนระบบช่วงหน้าก็ เสร็จหมดแล้วนะครับผมเรื่อง เหลือแค่แหลกพวงมาลัยนะครับ ที่ว่ารอ อะไรนะครับยังมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็เราก็มาทำช่วงหลังก่อน ช่วงหลังก็ต้อง เป็นงานสเตอร์อีกนะครับผม งานสเตอร์อีกก็เดี๋ยว ส่งไปกัดสเตอร์ใหม่นะครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ